หมอนวดคนไหนปวดหลัง ฟังทางนี้ เปลี่ยนจากใช้แรงเยอะ มาใช้นิ้วทำเงิน หมอนวดคนไหนเริ่มมีอาการปวดหลัง นิ้วล็อกปวดร้าวลงขา ฟังครูให้ดีนะคะ คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าร่างกายเราจะทนรับงานหนักแบบนี้ไปได้อีกกี่ปี ครูเข้าใจดีค่ะ ว่างานนวดคืองานสุจริต เป็นอาชีพที่น่าภูมิใจ แต่เราปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะ ว่านี่คืองานที่แลกมาด้วยร่างกาย ยิ่งทำนาน ร่างกายยิ่งสึกหรอ แต่รายได้กลับเท่าเดิม แล้วจะดีกว่าไหมคะ ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนจากการใช้แรงทั้งตัวมาเป็นใช้ปลายนิ้วทำเงินแทน อาชีพนวดหน้าแบบ wellness ไม่ต้องโหนตัว ไม่ต้องกดเส้นจนเจ็บนิ้ว เรานั่งทำงานสวยๆ ในห้องแอร์ ใช้ศาสตร์การนวด ห้า ศาสตร์ ดูแลผิวและสุขภาพหน้าให้ลูกค้า ใช้แรงน้อยกว่ากันหลายเท่า แต่รายได้ต่อชั่วโมงสูงกว่าชัดเจน จากที่เคยนวดตัว สอง ชั่วโมง ได้หลักร้อย เปลี่ยนเป็นนวดหน้า สอง ชั่วโมง รับค่าวิชาชีพหลักพัน อย่ารอให้ร่างกายพัง แล้วค่อยหาทางออกนะคะ ถ้าคุณอยากยืดอายุการทำงาน และเปลี่ยนชีวิตตัวเองตั้งแต่วันนี้พิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ครูยินดีให้คำปรึกษาด้วยตัวเอง